สวัสดีครับผมท่านผู้ชมสักครู่นะครับ ก็ วันนี้เจอกันอีกแล้วนะครับกับ กูสคา888 นะครับก็ผมเซลโยคนเดิมครับจากพงศรีสะเกษพงษ์นิเวศนะครับเพจที่ขายแต่รถยนต์มือ2ราคาถูกคุณภาพดีนะครับผม วันนี้ก็มีคันนี้ด้วยกันนะครับ Isuzu d-max นะครับ Double Cab นะครับผม 2.5Z นะฮะ DDI นะครับตัวนี้เป็นตัวท็อปเลยนะครับปี 2014 นะครับผมคันนี้ราคาเพียง 528,000 บาทเท่านั้นนะครับผมโอเคเผื่อว่าใครสนใจหาอยู่เดี๋ยวผมพาไปดูเจ้าคันนี้ด้วยกันครับผม นะครับคันนี้เป็น Isuzu d-max นะครับผมปี 2014 นะครับเลขไมล์เพียงแค่ 77,000 โลกิโลเมตรเท่านั้นนะครับ เดี๋ยวผมพาเดินดูรอบคันด้วยกันนะครับว่าคันนี้สวยขนาดไหนนะฮะ ก็รับประกันนะครับรถไม่มีอุบัติเหตุนะครับชนพลิกคว่ำ 100% นะครับผมยางใหม่แบตใหม่ครับใช้งานยาวๆไปเลยนะครับมีบันไดข้างไว้ให้ขึ้นด้วยนะครับ นะ แล้วก็มีกันชนหลังให้เรียบร้อยนะครับอย่างที่บอกนะครับเป็นรุ่น 2.5Z นะฮะคันนี้นะครับ มีกล้องมองหลังด้วยนะครับ นี่คือกล้องมองหลังนะฮะ โอเคเดี๋ยวผมพาเดินดูรอบๆด้วยกันนะครับ มีครอบมือเรียบร้อยแล้วครับผมก็คือซื้อไปไม่ต้องแต่งอะไรแล้วนะครับ เอาไปเติมน้ำมันใช้อย่างเดียวเลยนะครับผม นะฮะเอามาดูส่วนของด้านหน้ากันบ้างนะครับ นะมีไฟ daylight นะครับวันนี้ นะไฟตัดหมอกไฟ daylight นะครับ ไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์นะครับผมสวยงามเลยทีเดียว นะฮะ ก็มีนะครับข้างหน้านะครับตัดด้วยโครเมียมตัดด้วยสีดำก็สวยไปอีกแบบหนึ่งนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมพาดูภายในด้วยกันนะครับคันนี้ นะครับคันนี้เป็นรุ่น4ประตูนะครับ Double Cab นะฮะ ใครที่หารถครอบครัวใช้อยู่นะครับรับรองไม่ผิดหวังเลย นะครับ นี่ นะครับอันนี้เดิมหมดทุกอย่างนะครับผมเดิมหมดทุกอย่างเลย นะข้างล่างนะครับ ก็มีที่รองแก้วให้ด้วยนะครับผม อันนี้เบาะเราซักให้ใหม่นะครับผมเบาะเราซักให้ใหม่เลย นะครับต้องบอกว่าเราใส่ใจในเรื่องของคุณภาพ นะครับอันนี้ก็ฟิล์มใหม่ด้วยนะครับติดฟิล์มใหม่ด้วย นะฮะเพิ่งติดฟิล์มใหม่ๆเลย นะรับรองว่าซื้อไปนะครับใช้งานอย่างเดียวครับ ไม่ต้องทำอะไรอีกแล้ว ซื้อไปใช้งานอย่างเดียวเลยไม่ต้องทำอะไรอีกแล้วนะฮะคันนี้ นะครับ กระจกนะครับสามารถปรับไฟฟ้าได้นะครับผม กระจกมองข้างก็เช่นเดียวกันนะครับปรับขึ้นลงปรับไฟฟ้าได้จากตรงนี้เลยกุญแจก็เป็นแบบกุญแจรีโมทนะครับผม อย่างที่บอกนะครับคันนี้นะครับมาอยู่ที่ 77,766 กิโลเมตรนะครับผม แล้วก็คันจะมีกล้องถอยหลังด้วยเดี๋ยวผมพาชมด้วยกัน ว่ากล้องถอยหลังเป็นยังไง นะครับนะเมื่อเรากดถอยหลังนะครับ ปุ๊บนะฮะนี่เลย แล้วก็ช่วยให้เราเรียกว่า ปลอดภัยมากยิ่งขึ้นนะครับปลอดภัยมากยิ่งขึ้นเวลาเราถอยหลังนะครับผม เราใช้การถอยหลัง หรือเดินหน้าอย่างเงี้ยนะครับก็ ปลอดภัยมากยิ่งขึ้นนะครับผม มาด้วยช่องเก็บของด้านหน้านะครับมี เอาพุทให้ด้วยนะฮะเอาพุทให้ด้วย นะผมตรงนี้ นะโห นะต้องบอกว่าแล้วก็ ถุงลมนะครับมีถุงลม2ลูกนะครับ ถุงลม2ลูกนะครับด้านคนนั่งแล้วก็ ด้านคนขับตรงนี้นะครับผม ส่วนมาดู ตรงเพดานกันหน่อย โอเค นะว่าปุ๊บซูมนิดนึงโอเค นะฮะ ก็ใหม่นะครับใช้ได้หมดทุกอย่างนะครับ ใช้ได้หมดทุกอย่างนะฮะ ปึ๊บนะมีที่เก็บแว่นให้ด้วยนะครับ ก็สวยเลยทีเดียวนะครับผม อ่ะเดี๋ยวผมพาไปดูห้องเครื่องด้วยกันนะฮะห้องเครื่องด้วยกัน นะที่ทุกคนอยากจะดูกันนะห้องเครื่องสำคัญมากนะครับ นะ เรารับประกันเครื่องยนต์นะครับ 20,000 กิโลเมตรนะครับหรือ 6 เดือนนะครับผม แต่ รับรองว่าซื้อไปเนี่ยใช้อย่างสบายใจแน่นอนนะฮะ ซื้อไปแบบสบายใจแน่นอน นะครับ อ่ะ มาดูห้องเครื่อง ด้วยกัน นะครับเครื่องเดิมทุกอย่างเดิมหมดนะครับ ผมไล่ตั้งแต่ นะฝากระโปรงเลยนะครับยังเดิมๆนะครับไม่มีรอยขันนะฮะน็อตข้างๆไม่มีรอยชนรอยขันแน่นอนรอยเปลี่ยนมารอยทำมาไม่มีนะครับ นะฮะใหม่แล้วก็สวยมากๆนะครับผมรุ่นนี้ก็จะเป็นระบบ ABS ให้กับเราด้วยนะครับ นะ Isuzu นะครับหายห่วงครับเรื่องเครื่องยนต์ นะฮะ อย่างที่ผมบอกไปนะครับว่าแบตเตอรี่เราเปลี่ยนให้ใหม่นะครับไม่ต้องห่วงนะฮะ ไม่ต้องมากลัวว่าโอ้ซื้อรถไปแล้วต้องมา เปลี่ยนแบตนะครับไอ้นี่ก็คือสวยๆเลยทีเดียวนะครับ เป็นยังไงกันบ้างกับเจ้าคันนี้ Isuzu D-Max นะครับ Isuzu D-Max นะฮะ ขออนุญาตครับ นะก็ใครสนใจอะไรยังไงนะครับผม ติดต่อผมมาได้เลยนะครับผมเซลโยพงนิเวศนะครับเซลโยศรีสะเกษพงนิเวศนะครับ ก็รอให้บริการอยู่นะครับสำหรับเจ้าคันนี้อย่างที่บอกนะครับราคาเพียงแค่ 520,000 อีก 8,000 บาทเท่านั้นเองเครดิตดีฟรีดาวน์มีดอกเบี้ยพิเศษให้ด้วยนะครับผมก็ยังไงก็ติดต่อมาได้ครับรถสวยนะครับคุณภาพดีนะครับรถเดิมทุกอย่างนะครับก็ต้องที่ศรีสะเกษพงนิเวศนะครับผมมานะฮะก็ฝากไว้ด้วยนะครับกับ ช่องทางนะครับกู๊ดคาร์888กับเซลโยนะครับผมใครสนใจคันนี้ทักทายมาได้เลยเดี๋ยวผมทิ้งเบอร์โทรไว้ข้างล่างนะครับเบอร์ติดต่อไว้ข้างล่างครับผมโอเคเดี๋ยวเราเจอกันในคลิปหน้าต่อๆไปนะครับกับรถคันอื่นๆนะครับวันนี้ผมต้องขอตัวลาก่อนดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับผม